เมื่อผีอยากอยู่กับคน มันจะทำทุกอย่างเพื่อความต้องการของมัน Lights Out มันออกมาขย้ำหนังที่ออกฉายในปี 2016 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กลางดึกณโรงงานแห่งหนึ่ง พอที่ยังทำงานในเวลากลางดึก ลูกชายของเขาที่ชื่อว่ามาร์ติน ได้โทรมาตามพ่อ ให้พ่อให้รีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด เพราะมาร์ตินเริ่มกลัวแม่ของตัวเองแล้ว ตอนนี้เธอชอบพูดอยู่คนเดียว พอก็พอรู้แล้วว่าช่วงนี้ภรรยาของตัวเองมีอาการแปลกๆ พอเขากำลังหาทางรักษาเธออยู่ พอก็บอกกับมาร์ตินว่าเขาจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด และทั้งคู่ก็ได้วางสายไป พอเขารู้สึกไม่ดีกับอาการแปลกๆของภรรยาของตัวเอง เธอมีอาการหนักขึ้นอยู่ทุกวัน และให้เธอกินยาเข้ารับการรักษาโรคประสาท แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย จนมีพนักงานสาวที่ชื่อว่าเอสเธอร์เข้ามาหาพอ มาบอกกับเขาว่าเธอจะกลับบ้านแล้ว จะให้อยู่เป็นเพื่อนไหม พอก็บอกแต่ว่าให้เธอกลับบ้านไปก่อน และให้ช่วยปิดไฟ ปิดห้องในออฟฟิศให้ด้วย เอสเธอร์ เธอเดินไปปิดไฟในห้องทำงานอีกห้อง พอปิดไฟ เงาปริศนาก็ยืนจ้องเธอ เป็นร่างดำ ลักษณะท่าทางดูเหมือนเป็นผู้หญิง พอเปิดไฟ เงานั้นก็กลับหายไป ปิดไฟอีกที เงานั้นก็โผล่ออกมา เอสเธอร์เธอก็เริ่มสงสัยแล้วว่า คนคนนั้นเป็นใครกันแน่ เธอเปิดปิดไฟอยู่ประมาณ 4 ครั้ง แล้วครั้งสุดท้ายมันก็มายืนตรงหน้าของเธอ เอสเธอร์ก็ตกใจเป็นอย่างมาก มันคืออะไรกันแน่ เอสเธอร์ เธอจึงรีบไปบอกกับพอว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆในห้องข้างหลัง บางอย่างที่ไม่น่าจะใช่คน แต่พอเขากลับไม่เชื่อ จึงให้เอสเธอร์รีบกลับบ้านไปก่อน ให้เธอไปพักผ่อน เธออาจจะตาฝาดไปก็ได้ หลังจากที่เอสเธอร์กลับบ้านไปแล้ว สักพักพอก็จะกลับบ้าน ขณะที่เขากำลังจะเดินไปที่ประตูนั้น เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงพื้น พอจึงรีบเดินไปเช็คดู และก็ได้ไปเจอกับเงาดำที่นั่งอยู่ พอที่คิดว่าน่าจะเป็นเอสเธอร์ แต่พอพยายามเรียกแล้วก็ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใด แล้วมันก็ลุกขึ้นมายืน ไฟในอาคารก็ดับไป ไฟในอาคารเป็นระบบเซ็นเซอร์ ถ้ามีการเคลื่อนไหวจะเปิดอัตโนมัติ พอพยายามโบกมือเพื่อให้ไฟเปิด พอเปิดไฟร่างนั้นก็กลับมายืนใกล้พอ เขาก็ยิ่งตกใจ นี่มันไม่ใช่เอสเธอร์แล้ว แล้วเงานั้นก็หายไป พอเขาอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ควรออกไปจากอาคารให้เร็วที่สุด เขาพยายามวิ่งให้เร็วที่สุด แต่ก็โดนอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่ขา จนเขาได้ล้มลง และเป็นแผลเวอะหวะ และร่างนั้นก็ยืนขึ้นมาตรงหน้าเขา นี่มันคือตัวอะไรกันแน่ พอที่ยืนอยู่กลางแสงไฟ ร่างนั้นก็พยายามจะเดินเข้ามาหาเขาแต่มันเข้ามาถึงตัวเขาไม่ได้พอร่างนั้นมันกลัวแสงไฟพอที่จะสังเกตเห็นว่าเงานี้มันกลัวแสงไฟเขาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องและเปิดไฟให้ทั่วห้องเปิดไฟให้ได้มากที่สุดแล้วถือไม้เบสบอลอยู่ในมือถ้าใครเข้ามาเขาจะจัดการตีทันทีตอนนี้เขาทั้งกลัวทั้งสงสัยว่าร่างนั้นคืออะไรกันแน่แต่ถ้าเป็นผีทำไมมันทำร้ายเขาได้หรือมันจะเป็นคนกันแน่ตอนนี้เขางงไปหมดแล้วและแล้วไฟในห้องก็ดับลง พอต้องอยู่ในความมืดเสียงลูกบิดก็ดังขึ้นกำลังมีใครพยายามจะเข้ามาในห้องให้ได้แล้วประตูห้องก็ได้เปิดออกแล้วพอก็ถูกอะไรบางอย่างกระชากเข้าด้านหลังอย่างรุนแรงสักพักพอก็ได้ไปโผล่ที่กลางอาคารที่อยู่ในสภาพเสียชีวิตร่างกายของเขาผิดรูปร่างไปหมดเหมือนโดนทำร้ายมาอย่างหนักแล้วทำไมร่างนั้นทำร้ายเขาหนักได้ขนาดนี้มันต้องมีเหตุผล หลายเดือนต่อมาตัดฉากไปยังรีเบคก้าและแฟนหนุ่มของเธอแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าแบดรีเบคก้าคือพี่สาวต่างพ่อของมาตินเธอได้ย้ายออกมาจากบ้านเพื่อมาอยู่สันโดษออกมาหางานทำโดยเธอมีเหตุผลที่ไม่ค่อยดีกับแม่ตัวเองสักเท่าไหร่เพราะอาการของแม่ก็หนักขึ้นไปทุกวันจนเธอทนไม่ได้รีเบคก้าจึงต้องออกมาอยู่คนเดียว ตัดฉากมายังบ้านแม่ของรีเบคก้าแม่ของเธอที่ชื่อว่าโซฟีโซฟีต้องอยู่กับลูกชายสองคนลูกชายของเธอที่ชื่อว่ามาตินมาตินต้องได้ยินเสียงแม่ตัวเองพูดอยู่คนเดียวอยู่เป็นประจำพูดแบบนี้อยู่ทุกคืนหลังจากที่ต้องเสียพ่อไปจากเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อมาตินกันแน่จากการที่สูญเสียพ่อไปแม่ก็ยิ่งอาการหนักขึ้นอยู่ทุกวันคุยกับความมืดจนมาตินต้องกลัวและมีอาการนอนไม่ค่อยหลับอยู่ทุกวันเพราะกลัวแม่ของตัวเองมาตินต้องนอนเปิดไฟแบบนี้อยู่ทุกวันมาตินต้องหลับในห้องเรียนอยู่เป็นประจำครูประจำชั้นเขาพยายามถามเขาว่ามีปัญหาอะไรที่บ้านหรือเปล่ามาตินเป็นอะไรกันแน่ ครูพยายามโทรหาแม่มาตินเพื่อให้มารับมาตินกลับบ้านเพราะคิดว่ามาตินเขาน่าจะป่วยแต่ก็ติดต่อแม่ไม่ได้เธอไม่ยอมรับสายมาตินจึงให้ครูโทรไปหาพี่สาวนั่นก็คือรีเบคก้ามารับตัวมาตินที่โรงเรียน รีเบคก้ามาพร้อมกับแบดพอรีเบคก้ามาถึงโรงเรียนเจ้าหน้าที่สงเคราะห์เด็กได้เข้ามาคุยกับเธอเจ้าหน้าที่คนนี้ถูกมอบหมายให้ดูแลมาตินหลังจากที่พ่อมาตินได้ตายไป เจ้าหน้าที่อยากรู้ว่ามาตินที่อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างเขามีอาการแปลกอะไรหรือเปล่ารีเบคก้าก็ตอบได้แค่ว่าเธอไม่รู้เพราะเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วรีเบคก้าจึงเข้าไปคุยกับมาตินมาตินดีใจมากที่พี่สาวมามาตินจึงถามรีเบคก้าไปว่าที่เธอออกไปจากบ้านเพราะเรื่องแม่ใช่ไหม แต่รีเบคก้าเธอก็ยังตอบไม่ได้เพราะมีหลายเรื่องที่เกี่ยวกับแม่รีเบคก้าจึงพามาตินไปส่งที่บ้านพอไปถึงบ้านมาตินมีเรื่องอยากจะขอรีเบคก้ามาตินขอไปอยู่กับรีเบคก้าได้ไหมแค่คืนเดียวก็ได้มาตินแค่ต้องการนอนเพราะเขาไม่ได้นอนหลับสนิทมาหลายวันแล้วแต่รีเบคก้าก็ยังไม่รับปากว่าจะให้มาตินไปนอนด้วยต้องคุยกับแม่ก่อน รีเบคก้าจึงถามมาตินว่าช่วงนี้แม่มีเพื่อนมาหาบ้างไหม มาตินก็ตอบว่ามีอยู่คนหนึ่งเธอมาทุกคืนนั่นก็คือไดอาน่ารีเบคก้าได้ยินอย่างนั้นเธอก็ยิ่งตกใจดูเหมือนว่ารีเบคก้าจะรู้จักไดอาน่ารีเบคก้าจึงบอกไปว่าเธอเข้าใจมาตินเพราะแม่ก็ทำแบบนี้กับรีเบคก้าเหมือนกันเธอชอบฝันถึงไดอาน่าตอนที่พ่อรีเบคก้าทิ้งเธอไปรีเบคก้าพยายามบอกกับมาตินว่าไดอาน่าเธอไม่มีตัวตนเป็นแค่จินตนาการของแม่เท่านั้นแล้วโซฟีเธอก็เปิดประตูออกมารีเบคก้าและแม่ไม่ได้เจอกันมานานหลายเดือนแล้วมาตินจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องรีเบคก้าถามแม่ว่าช่วงนี้แม่ได้ไปหาหมอหาจิตเวชหรือเปล่าจะได้สบายใจขึ้นเรื่องการตายของสามีใหม่ของเธอแต่โซฟีเธอก็ไม่เคยไปสักครั้งเพราะเธอมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระส่วนมาตินเขาก็ขึ้นไปบนห้องมาตินก็รีบเก็บข้าวของเพื่อจะไปนอนกับรีเบคก้าแล้วห้องนอนของแม่ก็เปิดออกมา มาตินจึงเข้าไปมองดูเขาเห็นร่างดำวิ่งเข้ามาหาเขามาตินจึงรีบวิ่งลงไปด้านล่างส่วนรีเบคก้าและโซฟีก็เริ่มทะเลาะกันเรื่องที่โซฟีไม่ยอมกินยาไม่ยอมรักษาตัวเองแล้วทำให้มาตินต้องมาเป็นแบบนี้อีกรีเบคก้าจึงจะให้เวลาแม่ 2-3 วันคิดเรื่องทุกอย่างให้ดีจะทำยังไงต่อไปรีเบคก้าจะพามาตินไปอยู่ด้วยแต่ดูเหมือนว่าโซฟีเธอจะไม่ยอมมาตินก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วทั้งคู่จึงรีบออกไปจากบ้านแม่พยายามอย่าทำแบบนี้แต่เธอก็หยุดทั้งคู่ไม่ได้ต้องปล่อยพวกเขาไป พวกเขามาถึงห้องให้มาตินนอนบนเตียงให้สบายแบดจึงอยากจะคุยกับรีเบคก้าที่เธอทำแบบนี้เพื่อที่จะเอาชนะแม่แก้แค้นแม่ใช่ไหมอยากจะทำให้แม่เสียใจนี่คือสิ่งที่รีเบคก้าต้องการใช่ไหมรีเบคก้าเธอก็ตอบไม่ได้มันอาจจะใช่ที่แบดพูดรีเบคก้าจึงบอกให้แบดกลับบ้านไปก่อนค่อยเจอกันวันหลังมาตินและรีเบคก้าจึงได้คุยกันเรื่องแม่มาตินก็คิดว่าแม่น่าจะเป็นบ้าไปแล้วอาการของเธอยิ่งหนักขึ้นจนจะทำให้เขาบ้าไปด้วยแล้วจนทั้งคู่ได้เข้านอนพอกลางดึกรีเบคก้ากลับได้ยินเสียงอะไรแปลกๆและมีเงาอยู่ที่หน้าประตูเธอคิดว่าน่าจะเป็นมาตินแต่รูปร่างมันไม่ใช่มาตินแล้วไฟถนนก็เปิดออกมาแล้วร่างนั้นก็หายไปรีเบคก้าเธอเห็นเต็มสองตานี่มันไม่ใช่คนแล้วพอไฟดับเงานั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมันเห็นรีเบคก้าแล้วพอไฟดับอีกครั้งเงานั้นก็รีบวิ่งกระโจนเข้ามาหารีเบคก้าโชคดีที่ไฟถนนเปิดก่อนเงานั้นมันก็เลยหายไปรีเบคก้าจึงรีบไปเปิดไฟเธอกลัวเป็นอย่างมากแล้วมาตินเขาหายไปไหน เธอจึงรีบหาน้องชาย จนได้ไปเจอมาร์ติน เขาแอบมาหลับอยู่ในห้องน้ำพร้อมไฟฉายที่อยู่ในมือรีเบคก้าจึงต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้ ว่าผีตัวนั้นคือใคร เกี่ยวอะไรกับพวกเขากันแน่ จนเช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่สงเคราะห์เด็กเข้ามาหารีเบคก้าเพราะโซฟีแจ้งกับเธอว่ารีเบคก้าพาตัวมาร์ตินมาอยู่ด้วยทำแบบนี้มันผิดรีเบคก้าพยายามอธิบายว่าแม่ของเธออาการแปรปรวน เธอน่าจะเป็นบ้าไปแล้ว ที่นั่นไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยสำหรับมาร์ตินอีกต่อไปแล้ว แต่ตามกฎหมายแล้ว มาร์ตินต้องอยู่กับแม่รีเบคก้าเธอจึงไม่มีทางเลือก จึงต้องให้มาร์ตินกลับไปอยู่ที่บ้านไปอยู่กับแม่ตามเดิม มาร์ตินก็บอกว่าเขาไม่เป็นไร เขาได้นอนเต็มที่แล้ว คืนนี้น่าจะดีขึ้น รีเบคก้าก็ยิ่งเป็นห่วงน้องชายของเธอ เขาจะต้องไปเจอเรื่องเดิมๆอีกต่อไปก็ได้ แล้วรีเบคก้าก็ได้ไปเจอข้อความที่เขียนไว้ที่พื้น บริเวณตรงนี้เมื่อคืนร่างผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเธอก็ได้อ่านข้อความนั้น นั่นก็คือไดอาน่า รีเบคก้าจึงคิดย้อนกลับไปตอนเด็ก ในคืนคืนหนึ่ง เธอกำลังวาดรูปครอบครัว มีพ่อ แม่และตัวเอง แต่มีบางอย่างดึงกระดาษแผ่นนั้นไป เข้าไปในความมืด รีเบคก้าเดินเข้าไปเปิดไฟ กระดาษแผ่นนั้นก็ตกลงมา ภาพวาดได้เปลี่ยนไป ตัวพ่อถูกลบด้วยสีดำและเพิ่มตัวหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือไดอาน่า นี่คือสิ่งแปลกๆที่รีเบคก้าเคยเจอมาตั้งแต่ยังเด็ก รีเบคก้าก็ยิ่งอยากรู้ว่าไดอาน่าเธอเป็นใครกันแน่ ทำไมไดอาน่าต้องมาหลอกหลอนครอบครัวของรีเบคก้าด้วย นั่นคือสิ่งที่รีเบคก้าต้องหาคำตอบให้ได้ เธอจึงเรียกแบรดเข้ามาช่วย เพื่อจะให้เขาพารีเบคก้าไปยังบ้านแม่ พอทั้งคู่ไปถึงบ้านกลับไม่เจอใครอยู่ในบ้านสักคน รีเบคก้าจึงใช้กุญแจสำรองเปิดประตูเข้าไป และเธอก็ตรงไปยังห้องแม่ เพื่อจะไปหาข้อมูลของไดอาน่าจนเธอได้ไปเจอรูปถ่ายเด็กสองคน นี่คือแม่ของเธอตอนเด็กและเพื่อนสมัยเด็ก และเธอคนนี้นั่นก็คือไดอาน่า รีเบคก้าเริ่มค้นหาเอกสาร จนได้ไปเจอม้วนเทปอัดเสียง มีข้อความบันทึกข้อมูลของหมอ บอกเอาไว้ว่า คนไข้หมายเลข 283 เขารักษาอาการเมื่อ 6 ตุลาคม ในปี 1984 ผู้ป่วยมีผิวหนังผิดปกติเธอมีอาการอ่อนไหวต่อแสงเป็นอย่างมาก และไดอาน่าชอบทำร้ายโซฟีแม่ของรีเบคก้า แต่โซฟีก็ยังรักไดอาน่าเป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ จนพวกหมอได้ทดลองฉายแสง เพื่อทดลองร่างกายของไดอาน่า จนแสงสว่างที่มีผลต่อผิวหนังของเธอทำให้ร่างกายของเธอไหม้และตายอย่างทรมาน ตอนนี้รีเบคก้าก็พอรู้แล้วว่าไดอาน่าเป็นใคร รีเบคก้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ จากห้องที่เธอเคยอยู่ พอเธอเข้าไปก็เจอภาพวาดตอนเด็ก เธอจำภาพนี้ได้ดี แล้วประตูห้องก็ปิดขังเธอไว้ข้างใน เสียงผีของไดอาน่าก็ตะโกนบอกว่า อย่ามายุ่ง เธอจะไม่ยอมถูกไล่ไปอีก รีเบคก้าถูกกระชากจนลอย เธอร้องให้แบดเข้ามาช่วย โชคดีที่แบดเข้ามาช่วยเธอได้ทัน ทั้งคู่จึงรีบออกไปจากบ้าน รีเบคก้าเธอกลัวเป็นอย่างมาก เธออธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ และรีเบคก้าก็ได้หลักฐานเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไดอาน่า ทั้งคู่จึงรีบกลับไปยังห้อง หลังจากนั้นโซฟีและมาร์ตินก็กลับมายังบ้าน ทั้งคู่ออกไปซื้อของเพื่อจะมากินตอนดูหนังกัน โซฟีอยากจะมีเวลากับลูกมากกว่านี้ เธอจึงชวนดูหนังด้วยกัน และโซฟีอยากจะมีเวลาส่วนตัวที่จะอยู่ด้วยกัน3คน มาร์ตินได้ยินอย่างนั้น เขาก็อึ้งที่แม่พูดแบบนั้นออกมา มาร์ตินจึงบอกว่าแค่2คนได้ไหม แม่กับมาร์ติน แม่ก็ตอบแต่ว่าดูก่อนนะ มาร์ตินรู้สึกกังวลในคำตอบของแม่ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ จนถึงเวลาที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แม่ลูกดูหนังอย่างมีความสุข จนแม่ทำอะไรบางอย่าง ที่มาร์ตินต้องกลัว นั่นก็คือการปิดไฟ โซฟีเดินมาหามาร์ติน บอกกับมาร์ตินไม่ต้องกลัวอะไร แม่อยากจะแนะนำคนหนึ่งให้มาร์ตินได้รู้จัก เธอชื่อว่าไดอาน่า เธอจะมาอยู่กับพวกเราอยู่ที่นี่ มาร์ตินพยายามอ้อนวอนอย่าทำแบบนี้ แล้วไดอาน่าก็ปรากฏตัวขึ้น มาร์ตินพยายามวิ่งไปเปิดไฟ และแม่ก็บอกกับไดอาน่าว่าห้ามทำร้ายลูกเธอด้วยเด็ดขาด ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกัน ห้ามทำร้ายใคร แต่ไดอาน่ากลับตบโซฟี มาร์ตินจึงวิ่งไปเปิดไฟแล้ววิ่งออกไปจากบ้าน มาร์ตินวิ่งไปหารีเบคก้าเพราะความกลัว ตอนนี้มันแย่ลงไปกว่าเดิมมาก แม่กำลังพยายามให้ไดอาน่าเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย มาร์ตินพยายามบอกพี่สาวว่าไดอาน่าไม่อยู่จริง เธอทำร้ายทุกคนในบ้าน รีเบคก้าเชื่อน้องชายตัวเอง เพราะเธอก็เจอกับตัวมาแล้ว มาร์ตินก็บอกอีกว่าจุดอ่อนของไดอาน่านั่นก็คือแสง เธอไม่ชอบแสง รีเบคก้าจึงรีบเล่าทุกอย่างที่เธอรู้ให้กับมาร์ตินฟัง ดูเหมือนว่าพ่อของมาร์ตินกำลังค้นหาเรื่องอดีตของแม่กับไดอาน่า ไดอาน่าถูกขังไว้ในห้องใต้ดินตอนอายุ 13 ปี และพ่อของเธอก็ฆ่าตัวตาย ไดอาน่าเธอมีอาการผิวหนังผิดปกติแบบประหลาด คนอื่นพูดว่าเธอคือปีศาจ เธอสามารถเข้าไปอยู่ในความคิดคนอื่นได้ เปลี่ยนพวกเขา เธอถูกพาตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวชจนได้ไปเจอกับแม่ของรีเบคก้า รีเบคก้าคิดว่าไดอาน่าเข้าไปอยู่ในหัวของแม่ และทำให้แม่คิดว่าเป็นเพื่อนกัน ถึงไดอาน่าจะตายไปแล้ว เธอก็ยังอยู่ข้างๆแม่ตลอด ไดอาน่าจะปรากฏตัวในช่วงที่แม่จิตใจย่ำแย่ที่สุด ซึ่งนั่นก็คือในตอนนี้นี่เอง ช่วงเวลาที่เสียพ่อมาร์ตินไป รีเบคก้าก็เคยเจอตอนที่พ่อเธอทิ้งไป สภาพจิตใจแม่ย่ำแย่มากๆ ส่วนไดอาน่าถูกส่งไปรักษาตัว แต่ก็เกิดข้อผิดพลาด แสงที่สาดส่องใส่เธอมากจนเกินไป จนร่างของเธอไหม้ แล้วเธอก็ตายอย่างเจ็บปวด รีเบคก้าเชื่อว่าแม่เป็นตัวเชื่อมเดียวของไดอาน่ากับโลกนี้ ถ้าทำให้แม่ดีขึ้นไดอาน่าเธอก็จะหายไปแต่จะทำยังไงนั่นคือโจทย์ทั้งคู่ที่ต้องหาทางแก้และสิ่งสำคัญที่จะมาขวางทางทั้งคู่นั่นก็คือไดอาน่าแล้วทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบางอย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้ารีเบคก้าเดินเข้าไปเปิดแต่ก็ไม่เจออะไรแล้วเหตุการณ์ก็ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมาร์ตินถูกไดอาน่ากระชากเพื่อจะเข้าไปใต้เตียงโชคดีที่รีเบคก้าเข้าไปช่วยไว้ทันนี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นตอนนี้ไดอาน่ารู้แล้วว่าทั้งคู่จะทำให้เธอหายไปทั้ง3คนจึงรีบไปบ้านของแม่เพื่อพูดคุยและควรแก้เหตุการณ์นี้ให้ได้รีเบคก้าจึงบอกให้แม่เล่าเรื่องของไดอาน่าให้ฟังหน่อยแม่ก็บอกแต่ว่าเธอคือเพื่อนสนิทของแม่รีเบคก้าจึงบอกว่าไดอาน่าเธอได้ตายไปหลายปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าแม่จะไม่เชื่อเพราะแม่คุยกับไดอาน่าอยู่ทุกวันไม่มีทางที่ไดอาน่าจะตายไปได้นี่คือความเชื่อของแม่ทำให้ทั้งคู่ต้องทะเลาะกันแม่เชื่อว่าไดอาน่ามีชีวิตอยู่และอยู่กับพวกเขาที่นี่ได้ส่วนรีเบคก้าก็พยายามอธิบายเรื่องทั้งหมดให้แม่ได้เข้าใจจนแม่ทนไม่ไหวจึงขอตัวขึ้นไปนอนรีเบคก้าจะพามาร์ตินไปนอนอยู่ที่ห้องเธอแต่มาร์ตินไม่อยากจะทิ้งแม่ไปตอนนี้แม่อ่อนแอแม่ต้องการกำลังใจมากที่สุดถึงจะอยู่ที่ไหนไดอาน่าก็ตามไปเจอจนได้ควรจะอยู่ที่บ้านหลังนี้เพื่อเผชิญหน้ากับไดอาน่าและจะได้ช่วยแม่ให้พ้นจากคำสาปนี้สักทีรีเบคก้าและแบทจึงจะค้างคืนอยู่ที่นี่ด้วยจะให้แบทนอนอยู่ที่โซฟาด้านล่างส่วนรีเบคก้าและมาร์ตินจะนอนด้วยกันทุกคนเตรียมความพร้อมไฟฉายเทียนทำให้มีแสงสว่างมากที่สุดก่อนที่เรเบคก้าจะเข้าไปนอนเธอได้ไปเคาะประตูห้องแม่บอกกับแม่ว่าเธอจะนอนอยู่ที่นี่หนึ่งคืนดูสีหน้าแม่อาการไม่ค่อยดีกังวลใจอะไรบางอย่างและมีอาการกลัวอะไรบางอย่างด้วยโซฟีจึงส่งข้อความให้กับรีเบคก้าข้อความที่เขียนไว้ว่าช่วยแม่ด้วยตอนนี้อาการของแม่มันเริ่มจะมากเกินไปแล้วรีเบคก้าจึงรีบไปดูมาร์ตินและได้เข้านอนพอตอนกลางดึกไฟในบ้านกลับดับลงเหลือแค่เทียนและไฟฉายที่ใช้งานได้รีเบคก้าเธอตื่นขึ้นมาเธอเดินลงไปดูแบทข้างล่างแต่ก็ไม่เจอเขาแบทเขาออกไปดูไฟด้านนอกบ้านว่าทำไมไฟถึงดับส่วนรีเบคก้าก็รีบลงไปห้องใต้ดินเพื่อดูเบรกเกอร์ไฟเธอพยายามเปิดเบรกเกอร์ไฟแต่ไฟก็ยังไม่ติดส่วนมาร์ตินก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอกับรีเบคก้าเขาก็ยิ่งตกใจเป็นอย่างมากมาร์ตินจึงต้องถือเทียนและเดินตามหารีเบคก้าไปเรื่อยๆเรียกหาเธอแล้วร่างไดอาน่าก็ปรากฏตัวขึ้นร่างนั้นกระโจนเข้าหามาร์ตินและกระชากเขามาร์ตินต้องใช้แสงจากเทียนเพื่อไล่ไดอาน่าออกไปมาร์ตินจึงต้องรีบไปหารีเบคก้าที่ห้องใต้ดินแล้วไดอาน่าก็ปิดประตูขังทั้งคู่ขังไว้ในห้องใต้ดินส่วนแบทที่ได้ยินเสียงทั้งคู่ขอความช่วยเหลือเขาก็รีบมาช่วยแบทพยายามเปิดประตูแต่ก็ยังเปิดไม่ได้แล้วไดอาน่าก็ปรากฏตัวขึ้นเข้าเล่นงานแบทไดอาน่าวิ่งไปทั่วบ้านแล้วไดอาน่าก็เข้าจัดการแบทจนเขาวิ่งหนีออกมาจากบ้านและขับรถออกไป รีเบคก้ากับมาร์ตินต้องช่วยตัวเองแล้วทางคู่ต้องการแสงสว่างให้มากที่สุดรีเบคก้าจึงเผากระดาษให้มีแสงสว่างมากที่สุดไม่รู้ว่าจะอยู่ในห้องนี้อีกนานเท่าไหร่จนมาร์ตินได้ไปเจอกับไฟ black light รีเบคก้าจะออกไปดูทางออกจากที่นี่ให้มาร์ตินอยู่ข้างในอย่าปล่อยให้ไฟดับโดยเด็ดขาด รีเบคก้าสำรวจจนไปเจอรอยมือที่ประตูเก็บของเธอเข้าไปสำรวจจนเธอได้เห็นไดอาน่าแต่เธอไม่กลัวไฟ black light ไฟ black light จะสามารถเห็นตัวเธอได้แต่ไม่สามารถทำร้ายเธอได้จนมาร์ตินได้เข้ามาช่วยรีเบคก้าได้ทันรีเบคก้าจึงมีแผนอยู่ว่าเธอจะใช้ไฟ black light เพื่อหาตัวไดอาน่าถ้าเห็นตัวเธอก็จะใช้ไฟจัดการเธอได้แล้วไดอาน่าก็จะการดับไฟในเตา รีเบคก้าจึงพูดให้กำลังใจมาร์ตินพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ถ้ามันเข้ามาหาพวกเขาพวกเขาก็จะสู้กับผีตัวนี้ส่วนนอกบ้านเสียงรถตำรวจก็กำลังมาแบดเขาไปตามตำรวจมาช่วยตำรวจสองนายเข้าไปในบ้านเปิดประตูห้องใต้ดินเพื่อช่วยทั้งคู่ออกมาแล้วมีบางอย่างปรากฏตัวขึ้นตำรวจนายหนึ่งเดินไปเช็คแต่ก็ถูกไดอาน่าเล่นงานจนตายไปแล้วไดอาน่าก็วิ่งไปทั่วบ้านและไดอาน่าก็เข้าเล่นงานตำรวจไปอีกคนจนเสร็จไปอีกคนตอนนี้ไดอาน่าฆ่าทุกคนที่ขวางทางเธอแบดจึงพามาร์ตินออกไปจากบ้านส่วนรีเบคก้าจะเข้าไปช่วยแม่รีเบคก้าขึ้นไปบนชั้นสองแต่รีเบคก้าก็ถูกเล่นงานจนได้ไดอาน่าจับตัวเธอโยนลงมาจากชั้นสองแล้วเข้าเล่นงานเธอกะว่าจะฆ่ารีเบคก้าทิ้งโซฟีจึงหยิบปืนตำรวจแล้วบอกให้ไดอาน่าหยุดหยุดทำร้ายลูกของเธอได้แล้วโซฟีพยายามยิงไดอาน่าแต่มันก็ไม่ได้ผลโซฟีจึงตัดสินใจเล็งปืนมาที่หัวของตัวเองถ้าเธอตายไปไดอาน่าก็จะหายไปด้วยวิธีเดียวที่ช่วยลูกเธอได้นั่นก็คือแม่ต้องตายแล้วเธอก็เหนี่ยวไกปืนทันทีร่างของไดอาน่าก็หายไป รีเบคก้าเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องสูญเสียแม่ไปเหตุการณ์ทั้งหมดคนตายมีพ่อมาร์ตินพ่อของรีเบคก้าก็ถูกไดอาน่าเล่นงานด้วยเขาไม่ได้หนีจากรีเบคก้าไปแต่เขาถูกฆ่าตำรวจสองคน และคนที่เชื่อมโยงกับไดอาน่านั่นก็คือโซฟีแม่ของรีเบคก้าและมาร์ตินต่อไปนี้ทุกอย่างก็จะสงบสุขสักทีแล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Lights Out มันออกมาขย้ำหนังที่ออกฉายในปี 2016 ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ